ปลูกบุกเวลา หลังฝนตก เราจะไม่ได้รดน้ำนะคะ บุกเป็นพืชปลูกง่าย อันนี้คือลูกของเขาที่อยู่ข้างแม่ไปเอามาจากในสวน อย่างนี้ขาดออก เขาก็เกิดนะคะ เขาเป็นหัวเขาไม่ติดหัวมาเขาก็เกิด บุกเป็นพืชปลูกง่าย ไม่ต้องห่วงว่าเขาจะตายนะคะ อันนี้คือแปลงที่เราทำ ไว้ปลูก ทุกปีเราปลูกผักนะ ปีนี้เราจะเอาบุกลงนะคะ เราจะปลูก บุกไว้เต็มแปลงเลย ถึงฤดู มีนาเมษาปีหน้า ถ้าลูกค้าอยากได้ต้นพันธุ์บุก เราก็จะมีส่งให้นะคะ ลูกบุก เราปลูกไว้ปีนี้ ปีหน้ากว่าจะถึงปีหน้าเขาก็โตกว่านี้ ใครสนใจเราก็จะมี ต้นบุก ต้นเล็ก พอประมาณที่จะพอปลูกดีๆส่งลูกค้านะคะ นี่คือเราทำสวนบุกสวนอีลอกนะคะ ถ่ายทำให้ดูนะคะ วิธีการของเรา ดินข้างล่างมันเป็นดินที่เราเอาก้นบ่อขึ้นมาถม เขาเป็นดินเหนียวดินแข็งดินไม่ดี เราก็จะเอาอิฐ บล็อกตั้งสองข้าง แล้วเราก็จะขน ดินที่ดีดินล้วนดินดำดินดี เอามาลงแปลงแล้วเราก็เอาต้นบุกต้นเล็กปลูกไว้อย่างนี้นะคะ เราทำอย่างนี้ทั้งหมด3แปลง แปลงนี้เป็นแปลงอีลอกทุกชนิดที่เราปลูกปนกันนะ อีลอกข้าวกี่อีลอกหางควายอีลอก ดอกหอมเราปลูกปนกัน แปลงนี้คือเป็นแปลงบุกนะ เราเพิ่งปลูกเสร็จตอนเที่ยงนะคะ ฝนมาสดชื่นเลยนะคะ แปลงนี้คือบุกต้นเล็กของเรา ปีหน้าพอดีขุดส่งลูกค้านะคะ เราจะเอาลูกจากข้างแม่เขามาจากในสวน มาปลูกไว้อย่างนี้ถ้าดินดีฝนมาเราเอาปุ๋ยโรยให้นิดหน่อยเขาก็โตเร็วนะคะเขาก็ชอบปุ๋ยนะ ทุกปีไม่เคยใส่นะปีนี้ลองใส่ดูเขาชอบปุ๋ยนะคะ นี่คือบุกหวาน ปลูกด้วยหัวใหญ่ ไม่ผ่า จะได้ต้นใหญ่กอใหญ่มากนะคะ เราปลูกใส่ล้อรถนะกระถางล้อรถ ปลูกโชว์ได้เลย ถ้าใครอยากปลูกบุกโชว์ ซื้อเป็นหัวหัวละ2 โล 3 โลไปปลูกเลยเนี่ยจะได้ต้นใหญ่มาก แตกผุมแตกกอ เป็นไม้ประดับได้กินได้ด้วยนะคะลำต้นเขาลายสวยใบเขาก็สวยนะ เวลาเรามองก็งามตานะคะ กินได้ประดับได้สดชื่นสายตา ข้างล่างที่เป็นกระถางคือเรา ถอน ต้นอีลอกข้าวกี่ต้นเล็กที่เรา หว่านไว้ตามโคนต้นไม้ของเรา มาใส่กระถางไว้อย่างนี้จะได้ดูแลง่าย ปีหน้าก็จะมีต้นพันธุ์ส่งลูกค้า มีทุกชนิดของอีลอกนะคะ เราเพาะพันธุ์ไว้เยอะเลยนะคะ อีลอกข้าวกี่ อยู่โซนนี้คืออีลอกข้าวกี่ ใส่ถุงดำใส่กระถาง อีลอกหางควายอีลอกข้าวกี่อีลอกดอกหอมเราก็เพาะพันธุ์ไว้เยอะนะคะ ฝั่งทางนี้ก็อีลอกข้าวกี่ปนกันกับอีลอกหางควาย พาชม ฝนตกแรงมากวันนี้ฝนตกแรงมาก หลังฝนตกเราก็เลย ไปหาถอนหา ขุดลูกบุกมานะ สวนเรามะเขือพวงเยอะแยะกินไม่หวาดไม่ไหวนะคะ เป็นสวนผสมผสานจริงๆนะคะ แมงลักก็เยอะ ผักกุ้ยช่าย ต้นขิงกินกับซุปหน่อไม้นะคะ นี่คือสวน เราทำสวน เขาเรียกว่า ปลอดสารพิษนะคะ เราไม่ใช้ยา ไม่ใช่สารพิษนะคะกุ้ยช่ายมีแต่กอใหญ่ๆงามๆนะคะ ป่าบุกใหญ่เราป่านี้เป็นป่าหน้าบ้านนะคะ เรามีหลายป่าเนาะ ป่าหน้าบ้าน ป่าหลังบ้าน ป่าในสวนมะละกอก็ดกดกนะคะ พ่อบุกเขาเป็นพืชล้มลุก ฤดูนี้เราขยายพันธุ์ได้นะคะฤดูฝนนี่คือเป็นฤดูขยายพันธุ์ เราจะทยอย ขุดลูกเขามาขยายพันธุ์ไว้อย่างนี้ อีกหน่อยเขาก็ลงหัวแล้วนะคะ ตอนนี้บุกเริ่มเป็นหัวแล้วถ้าเราขุดต้นใหญ่ดูนี่จะเริ่มเป็นหัวแล้ว ตุลาพฤศจิกาธันวาไปนี้คือเขาลงหัวแล้วนะคะ เราจะเก็บกู้หัวก็เดือนพฤศจิกาเนาะธันวาเนาะลงหัว ยุบแห้งไปแล้วขุดหัวมาทำของหวานมานึ่งเหมือนเผือกเหมือนมันมาบวชของหวานมาแกงปลาใส่ผักอีตู่แมงลักใส่ปลาย่างก็อร่อยนะคะใส่ซี่โครงหมูอย่างนี้ พืช กินได้ทั้งลำต้นทั้งหัว ลำสดๆสามารถกินกับส้มตำมะละกอได้เพราะสวนเราคือบุกหวานนะคะ สวนเราคือบุกหวานไม่คัน แต่ที่ของเราต้นใหญ่เหมือนบุกคางคก ทุกคนอาจจะว่าบุกคางคกแต่มันไม่ใช่นะ สวนเราเป็นบุกหวานไม่คันทานสดได้ที่เขาต้นใหญ่ก็คือวิธี ที่เราทำให้เขาต้นใหญ่ คือถ้ามีลูกออกมาข้างๆ เราจะเอาเขาออก ต้นนี้คือเป็นชุดที่สองของเขานะ ต้นแรกเราเอาท่อสูบตัดส่งลูกค้าไปแล้ว อันนี้คือต้นรอบสองของเขา ต้นรอบสองรอบสาม เราจะเหลือไว้เดี่ยวๆ ถ้ามีลูกออกมาเราก็จะขุดจิ้มออกไปปลูกที่อื่น ไม่ให้เขาแย่งอาหารกัน คือวิธีสวนเราทำนะคะ อยู่ในสวนเรามีแต่ต้นใหญ่ๆสูงท่วมหัวเลยนะคะ เราเหลือไว้แค่ต้นเดียวสองต้น ไม่เกินสามต้นนะคะ ถ้ามีลูกออกมาเราก็จะขุดขยายพันธุ์ไปเรื่อยของเราก็จะได้เยอะนะคะ บุกหวานเป็นพืชปลูกง่าย ทำกับข้าวได้หลายเมนู ทำกับข้าวอร่อย ปลูกเป็นพืชเศรษฐกิจได้ ขายต้นพันธุ์ขายหัวได้นะคะ ฤดูนี้เราก็ยังมีต้นพันธุ์ส่งให้อยู่ ใครสนใจก็ทักมาได้ ฤดูนี้ยังมีลูกบุกส่งให้นะคะ ลูกบุกเราเยอะ เราก็ทยอยขุดมาปลูกลงแปลงไว้ อย่างนี้ก็ขุดออกได้นะคะ เขามีหลายต้นเกิน ลูกข้างๆ เราก็สามารถขุดออกไปปลูกที่อื่นได้ ถ้าลูกค้าอยากได้ไซส์ใหญ่อย่างนี้ก็สั่งมาได้เลยนะคะ มี50มี100พร้อมหัวพร้อมเหง้าไปเลย ปลูกง่ายตายยากเพราะเป็นพืชมีหัวนะคะ สร้างรายได้ได้สำหรับทำโคกหนองนาสร้างรายได้ได้เลยนะคะ รายได้เราอยู่ได้เลยนะคะ ปลูกบุกหวานปลูกอีลอกดอกกระเจียว อันนี้คือต้นทูนนะคะ ต้นทูนเป็นหน่อเล็กหน่อน้อยเราจะขยายออกอยู่ ใครสนใจเราก็ส่งให้ได้นะคะ ต้นทูนที่ว่ากินกับส้มตำมะละกอสดๆ แล้วก็เอาลำไปแกงส้มก็ได้นะคะ เราขยายออกมาอย่างนี้เดี๋ยวเขาก็โตใหญ่เบ้อเร่อนะคะ อยู่สวนหน้าบ้านเราต้นใหญ่มาก ต้นใหญ่ก้านใหญ่มากอยู่สวนหน้าบ้านนะ อันนี้เราเอาออกจากถุงยางมาขยาย ให้เขาได้โตนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้เราก็ถ่ายทำวิธีขยายพันธุ์บุกต้นเล็กของเรานะคะ